COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่าน เช้านี้เราจะมีการได้มาเฝ้าเดี่ยวร่วมกันนะครับ ในพระธรรม กาลาเทียบทที่หนึ่ง ข้อหนึ่งถึงสิบ เปาโลผู้เป็นอัครทูตซึ่งไม่ได้รับการแต่งตั้งจากมนุษย์หรือโดยมนุษย์ แต่โดยพระพระเยซูและพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงโปรดให้พระเยซู เป็น ขึ้นจากความตาย ได้ทรงแต่งตั้งและบรรดาพี่น้องที่อยู่กับข้าพเจ้าเรียนคริสตจักรทั้งหลายแห่งแคว้นกาลาเทียขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเราและพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด พระเยซูทรงสละพระองค์เองเพราะบาปของเราเพื่อช่วยเราให้พ้นจากยุคปัจจุบันอันชั่วร้ายตามพระประสงค์ของพระเจ้าผู้เป็นพระบิดาของเราขอให้พระเกียรติมีแด่พระองค์ตลอดชั่วนิรันดร์อาเมน ข้าพเจ้ารู้สึกประหลาดใจที่พวกท่านด่วนละทิ้งพระองค์ ผู้ซึ่งทรงเรียกท่านมาโดยพระคุณของพระคริสต์และหันไปหาข่าวประเสริฐอื่นเสียซึ่งที่จริงไม่ใช่ข่าวประเสริฐ แต่มีบางคนทำให้พวกท่านยุ่งยากและปรารถนาบิดเบือนข่าวประเสริฐของพระคริสต์แม้แต่เราเองหรือ ทูตจากฟ้าสวรรค์ถ้าประกาศข่าวประเสริฐอื่นแก่พวกท่านซึ่งขัดกับข่าวประเสริฐที่เราได้ประกาศแก่พวกท่านไว้แล้วนั้นก็จะต้องถูกแช่งสาปตามที่เราได้พูดไว้ก่อนแล้วและบัดนี้ข้าพเจ้าขอพูดอีกว่าถ้าใครประกาศข่าวประเสริฐอื่นแก่พวกท่านที่ขัดกับข่าวประเสริฐซึ่งพวกท่านได้รับไว้แล้วให้ผู้นั้นถูกแช่งสาปบัดนี้ข้าพเจ้ากำลังแสวงหาการยอมรับจากมนุษย์หรือจากพระเจ้าข้าพเจ้าอุตส่าห์เอาใจมนุษย์หรือ ถ้า ข้าพเจ้ากำลังเอาใจมนุษย์อยู่ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่ทาสของพระคริสต์ สิ่งที่พระวิญญาณทำงานในใจหรือว่าสิ่งที่ผมได้ในเช้านี้นะครับก็คือว่า ให้เรายึดมั่น ให้เรายืนหยัดมั่นคงในข่าวประเสริฐแห่งพระวจนะพระเจ้าจริงๆเพราะในยุคสุดท้ายเนี่ยจะมีการล่อลวงจะมีลัทธิ สอนผิดลัทธิเทียมเท็จเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ถ้าเราเองไม่มีหลัก แห่งพระวจนะที่ถูกต้องหรือไม่มีหลักข้อเชื่อที่ถูกต้อง ก็เป็นสิ่งที่น่าอันตราย แต่ในบริบทในคริสตจักรกาลาเทียใช่ไหมก็จะเห็นว่า มีการประกาศข่าวประเสริฐอาจารย์เปาโลก็ประกาศข่าวประเสริฐและมีผู้เชื่อเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย และผู้หนึ่งในผู้เชื่อที่เป็นชาวยิวที่เขา ถือธรรมเนียมยิวหรือว่าถือถือปฏิบัติ ธรรมบัญญัติของชาวยิวมาตั้งแต่บรรพบุรุษใช่ไหมพอเขามาเชื่อพระเจ้า เขาก็ พยายามบิดเบือนข่าวประเสริฐที่ถูกต้องของพระเยซูของพระเยซูคริสต์ในเรื่องความรอดใช่ไหม ซึ่งเขาจะมีความเชื่อว่า เมื่อเขามาเชื่อพระเจ้าเนี่ยเขาต้องถือธรรมธรรมบัญญัติธรรมบัญญัติด้วยใช่ไหมซึ่งสมัยนั้นก็ คิดว่าน่าจะมีต่างชาติเข้ามาเชื่อด้วยเช่นพวกกรีก หรือว่า คนที่ไม่ได้เป็นชาวยิวใช่ไหมเข้ามาเชื่อพระเจ้าแต่พอเขามาเชื่อพระเจ้าชาวยิวที่เป็นผู้เชื่อใหม่เป็นผู้เชื่ออยู่แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคนเหล่านั้นมาเชื่อก็ต้องถือธรรมเนียมปฏิบัติของชาวยิวด้วยเช่นการเข้าสุนัตเป็นต้น หรือว่าการกินอาหารอะไรประมาณนี้ถ้าเขา อยากจะได้รับความรอดหรืออยากจะไปสวรรค์เขาก็ต้องถือปฏิบัติตามธรรมเนียมยิวด้วยซึ่งอาจารย์เปาโลเองก็เขียนจดหมายไปโต้แย้งบอกว่า คำสอนนี้ไม่ถูกต้องจะเป็นคำสอนที่ผิดเพราะว่าการที่พระเยซูคริสต์ทรงมาสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขน และมาตายเพื่อไถ่บาปแทนเราและพระองค์ก็เป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์มอบสิ่งนี้ให้แก่เราโดยพระคุณของพระเจ้า เมื่อเรามารู้จักพระเจ้าเราเชื่อไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์คือพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมาช่วยเหลือเราเมื่อเราเปิดใจเชื่อไว้วางใจในพระเยซูคริสต์เราเองก็ได้รับความรอดแล้ว แต่ยิวพยายามที่จะเสริมธรรมเนียมของเขาไปด้วยคือว่า แบบนั้นไม่เพียงพออาจจะต้องถือธรรมเนียมปฏิบัติด้วยใช่ไหมก็กลายเป็นว่า ทำให้อาจารย์เปาโลต้องเขียนจดหมายฝากมาถึงคริสตจักรในเวลานั้นใช่ไหมว่าเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องใช่ไหมก็จะเห็นว่า อาจารย์เปาโลเองก็ได้เขียนในข้อหกและข้อเจ็ดใช่ไหมที่บอกว่าข้าพเจ้ารู้สึกประหลาดใจที่พวกท่าน ด่วนละทิ้งพระองค์ผู้ซึ่งทรงเรียกท่านมาโดยพระคุณของพระคริสต์ และหันไปหาข่าวประเสริฐอื่นเสีย ซึ่งที่จริงไม่ใช่ข่าวประเสริฐแต่มีบางคนในพวกท่าน ยุ่งยากใช่ไหมและปรารถนา บิดเบือนข่าวประเสริฐของพระคริสต์ใช่ไหมทำให้เกิดความยุ่งยากแล้วก็บิดเบือนข่าวประเสริฐของพระคริสต์ใช่ไหมก็จะเห็นว่าถ้าเราเองไม่ได้วางรากฐานหลักข้อเชื่อที่ถูกต้องเนี่ย ก็จะเป็นเหตุทำให้เรา ไม่สามารถที่จะยืนหยัดมั่นคงได้จนถึงวันสุดท้ายใช่ไหม อาจจะ ในสมัยนั้นชาวยิวอาจจะมีเจตนาดีก็ได้ชาวยิวที่เป็นผู้เชื่อในสมัยนั้น ที่บอกว่าต้องถือธรรมบัญญัติด้วยใช่ไหมเขาอาจจะเจตนาดีก็ได้ใช่ไหมหรือว่า บางบาง คนบางกลุ่มในสมัยนั้นอาจจะรู้สึกว่า อยากจะถือธรรมเนียมปฏิบัติไว้ด้วยใช่ไหมเพราะว่าถือกันมาใช่ไหมอาจจะรักในขนบธรรมเนียมประเพณีที่ปฏิบัติกันมา หรือว่าอาจจะมีเจตนาที่ต้องการลดทอนสิทธิอำนาจของอาจารย์เปาโลลงใช่ไหมด้วยความอิจฉาใช่ไหมก็จะเห็นว่าถ้าเรามาเชื่อพระเจ้าแล้วสิ่งที่ เราเองจำเป็นต้องยึดไว้ก็คือหลักความจริงแห่งพระวจนะพระเจ้า ก็เข้าใจว่าสมัยนั้นอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางนะไม่เหมือนสมัยของเราสมัยของเราอาจจะมีการเดินทางมีการปฏิสัมพันธ์กันอย่างดี ระหว่างพี่น้องระหว่างคนในชุมชนใช่ไหมแต่แม้แน่นอนแม้มีความสัมพันธ์แต่ว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้องกับชุมชนได้ทานข้าวทานอาหารเที่ยงด้วยกันไม่เพียงพอเราอาจจะจำเป็นต้องสอนพระวจนะพระเจ้าแล้วก็วางรากฐานพระวจนะของพระเจ้าให้กับผู้เชื่อทุกคนใช่ไหมให้แข็งแรง ให้ยืนหยัดให้มั่นคงให้ให้ไม่สั่นคลอนใช่ไหมเพราะว่ายุคสุดท้ายจะจะมีการล่อลวงเรื่องของลัทธิสอนผิดลัทธิเทียมเท็จเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมซึ่ง ถ้าเราเองไม่ไม่ได้มีข้อเชื่อที่แข็งแรงเนี่ย เราอาจจะ เราอาจจะคลาดเคลื่อนในหลักความจริงหรือว่าเราจะมีความเชื่อที่ที่ไม่ถูกต้องก็ได้ใช่ไหมปัจจุบันนี้แหล่งค้นคว้าพระวจนะพระเจ้าก็มีเยอะแยะมากมายใช่ไหมเช่นใน YouTube ใน Google พี่น้องเสิร์ชเข้าไปก็จะเห็น งั้นอันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับบางทีเราไปศึกษาเองก็ ถ้ามันไม่ชัดเจนมันคลุมเครือก็เสนอให้พี่น้องได้ปรึกษาพี่เลี้ยงปรึกษาผู้นำให้สิ่งที่เขาพูดแบบนี้มันถูกต้องไหมสิ่งที่เขาสอนแบบนี้มันมันใช่ไหมอะไรแบบนี้ใช่ไหม งั้นคริสตจักรของเราหรือว่า คณะผู้นำของเราก็ ไม่ไม่ได้กีดกันในการที่พี่น้องเองจะศึกษาพระวจนะพระเจ้าด้วยตนเองเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ถ้าถ้าจะดีก็คือว่าอย่างน้อยมีที่ปรึกษาใช่ไหมเหมือนพระบิดาบอกว่าที่ปรึกษามากก็ปลอดภัยใช่ไหมเราไม่เข้าใจเราไม่แน่ใจอ่ะให้เราปรึกษาผู้รู้ปรึกษาอาจารย์ที่โบสถ์ปรึกษาผู้นำที่โบสถ์พี่น้องก็จะได้รับการดูแลแล้วก็ได้รับการเคลียร์ความคิดบางอย่าง อย่างถูกต้องใช่ไหมแล้วก็เป็นการปกคลุมชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราด้วยปกคลุมความคิดที่ถูกต้อง ที่ชัดเจนใช่ไหมแล้วก็เราเองก็จะปลอดภัย แล้วก็การผูกพันตัวกับชุมชนก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเมื่อเรามารู้จักพระเจ้าผมก็อยากหนุนใจพี่น้องได้ผูกพันตัวกับชุมชน แล้วก็ศึกษาพระเจ้าพระเจ้าเป็นการส่วนตัว หรือว่าเป็นคนที่รักในพระคำของพระเจ้าใช่ไหมเพื่อเราเองจะถูกวางรากฐานซึ่งคริสตจักรของเราก็มีทั้ง C Class มีทั้งการสอนจากพี่เลี้ยงมีชั้น ไอ จี ใช่ไหม พี่น้องเองก็จะถูกวางรากฐานพระวจนะของพระเจ้าอย่างถูกต้อง ก็จะช่วยทำให้พี่น้องแข็งแรงแล้วก็เข้มแข็งในพระเจ้าผมเองก็ต้องเป็นแบบนั้นด้วยก็คือว่าต้องย้ำจุดยืนย้ำหลักข้อเชื่อแล้วก็ดำเนินชีวิตตามพระวจนะพระเจ้าอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ด้วยความสัตย์ซื่อ ต่อพระคำของพระเจ้าด้วยเพื่อเราเองจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแรงและวันหนึ่งเราเองก็จะไปเป็นพรกับ คนอีกมากมายที่จะมารู้จักพระเจ้าเราเองก็จะวางรากฐานที่ถูกต้องลงไป หนุนใจพี่น้องนะครับให้ศึกษาพระคำพระเจ้าแล้วก็ผูกพันตัวกับชุมชนแล้วก็ใช้เวลากับพระเจ้าอยู่เสมอนะครับ พี่น้องล่ะครับวันนี้ได้อะไร ให้เรามีโอกาสได้ใคร่ครวญแล้วก็จดบันทึกไว้ แล้วก็ใคร่ครวญแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ ในชีวิตของเราจริงๆวันนี้ผมเองก็อยากจะเป็นคนหนึ่งที่ศึกษาพระเจ้าพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็ ย้ำ ยืนหยัด มั่นคงแล้วก็ย้ำจุดยืนของตัวเองมากขึ้นในการเดินติดตามพระเจ้า เอเมน เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ในเช้านี้ที่เราได้เข้ามาอธิษฐานนมัสการฟังเสียงพระองค์ พระบิดาเจ้าขออธิษฐาน ให้ เราเองได้รับพระพรที่มาจากพระองค์ให้สิ่งที่เราได้รับสิ่งที่เราได้ยินสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราที่เราจะนำไปประยุกต์ใช้ที่เราเองจะปฏิบัติที่เราเองจะกระทำตามให้เป็นจริงมากขึ้นในชีวิตของเราขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนที่จะมีกำลังในการทำงานที่จะมีกำลังในการดำเนินชีวิตที่จะมีเรี่ยวแรงในการปฏิบัติรับใช้พระองค์เราขอบคุณพระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ